สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หนิงมาเก็บเอาผักผักไปทานกับเอ่อหมูกระทะนะคะ วันนี้หนิงกับแมมเนาะทานหมูกระทะกันนะคะ ตอนนี้เด็ดผักบุ้งก่อน วิวกำลังสวยเลย
อุ๊ยนี่ผักชีสวยมาก
ที่กำลังโตงามได้กินเลย
โอ้สวยมากเลยนะ
เราเก็บเมล็ดไว้ตอนมันแก่นะ เนี่ยด้านโอ้ยปึ๊บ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 เลยฟังนี้
โอ้ย
เออ
หมูไม่ตายค่ะ
อ๋อ มันอวบอันเต็มที่แล้ว คือมองไปก็จะ ดำ เก็บไปเก็บไป ไปทำทุกอย่างเลย เก็บไป โอ้เยอะมากเลยมันใกล้จะวายแล้วนะคะถ้าไม่เก็บให้หมดเนี่ย ดู คือยังหักเลย ถ้าหนิงไม่ถือกล้องหนิงก็จะหัก นู้นดูค่ะนี่ข้างบน โอ้โห เดี๋ยวจะหักลงหักลงแล้วเราค่อยไปเด็ดกันข้างล่างเนาะ ดูค่ะสีแบบเข้มเหมือนเม็ดมะขามนี่แหละมันสุกเต็มที่หวาน หวานเจี๊ยบเลยดูพวงนี้ก็เยอะไปหมดเลย มามองไม่ค่อยเห็นเนาะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะทุกคน นี่แหละสีแบบ นกเอ้ยมากินหน่อย นกก็บอก ฉันอิ่มมากแล้วฉันกินไม่ไหวแล้วเบื่อเชอรี่โอ้ยใหญ่มากใบโคตรใหญ่ นี่กระหล่ำค่ะ Spitz Spitz Paprika เอ้ย Spitzkohl โอ้มองกล้องหน่อยลูกแล้วลินดี guck mal hier โอ้ยนั่งทับพริกแม่โอ้ลินดี ลินดี โอ้ยผักกาดแก้วยักษ์ โอ้โห ใบมือมามากโอ้ยทำไมต้นใหญ่อย่างนี้โอ้ย โอ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำนึงเลยตอนนี้ฝนตกใส่กล้อง <laughs> เนี่ยก็ว่าจะมาเด็ดนะคะเดี๋ยวว่าจะทำขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป่าเนาะพอดี มีท่านผู้ชมขอมาตั้งนานแล้วนะคะทีหนึ่งยังไม่ได้ทำเนาะก็รอแบบผักในสวนนี่มันเป็นดอกก็จะพามาเด็ดออกนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งโอ้ยฝนตกปล่อยๆเห็นไหมคะเวลาเป็นดอกแก่ๆแบบนี้เราก็จะเด็ดออกเนาะเดี๋ยวสักพักค่อยมาเด็ดกันนะคะเดี๋ยวพาเดินชมแป๊บหนึ่งโหระพาราชินีนะคะนี่ที่เป็นดอกสีม่วงเนี่ยนะคะซื้อพันธุ์จากที่ที่เยอรมันนะคะแต่ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็น เป็นที่ร้านช็อปของเยอรมันแต่ว่าเมล็ดพันธุ์จะเขียนเป็นชื่อของไทยนะไทยเอ่อ Königin ไทยแบบว่า queen ราชินีโหระพานะคะเขาเขียนไว้เนาะ อันนี้เป็นพัน พันพัน น่าจะพันธรรมดานะคะ โหระพาพันธรรมดา เพราะว่าหนิงปลูกอยู่สองพันนะคะ อีกนี่นี่อีกพันหนึ่งก็จะเป็นนี่ของบาซิลิกุมของเยอรมันเนาะ นี่ ก็แตกพุ่มนี่เอาไปผัดอร่อย หรือตากแห้งก็ได้นะคะ เนี่ยตากแห้ง เราได้คะน้าแล้วค่ะ นี่ คะน้างามๆเดี๋ยวเราไปเก็บอย่างอื่นกันนะได้แตงมาสี่ลูกเลยค่ะ เล็กๆน่ารักเชียว ลมพัดจังเลย เหมือนฝนจะตกเลย หรือเราก็นั่งรอข้างล่างไหมให้แบบว่าลมพัดเนาะทุกคน แล้วก็ เราก็เก็บอยู่ด้านล่าง <laughs> โอ้ย นี่นี่อุ้ย มามาลูกมาอุ้ย โหระพาหนิงเอาไปแช่ไว้ อ่าสี่แพ็คแล้วนะคะเนี่ย พอเราตัดแต่งกิ่งเนาะแล้วเขาก็แตกกิ่งมาใหม่ นี่ก็พริกช่อเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูค่ะเป็นเม็ดแล้วนะข้างใน ข้างในนู้น คือแตกใบแบบเป็นพุ่มมากเลย ลิลลี่ ลิลลี่มาแล้วทุกคน ลูกสาว ลิลลี่ มามาฟลึก คอม เนี่ยมาช่วยแม่เร็ว เร็วเร็วลินดี้มา เร็วมาเก็บลูกพลัมช่วยแม่เร็ว เดี๋ยวแม่จะให้ขนมเร็ว มามาเกมเล็กกะหรี่นะ Komm her Komm Komm her hoch เร็ว ลินดี้จ๋า แมวโอ้ย ลูกไปไหนละ เก็บได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ชั่งดูก่อนนะว่าได้เท่าไหร่ โอ้ ยังไม่เต็มเลยเอาให้เต็มนี่ดีกว่า หาลูกสุกๆนี่พลัมม่วงค่ะทุกคน ดูค่ะโอ้ยเดี๋ยวมาชิมกันนะนี่เขาก็จะมี เห็นไหมคะ เอาออกแล้วจะเห็นความเป็นสีม่วง มืดจัง สวยมากเอา หาลูกสุกๆก่อน นี่ อย่าล่วงสิจ๊ะ ยังไม่สุกมากเลยค่ะ ลูกไหนสุกแล้วอุ้ยอุ้ยนี่ข้างบนเฮ้ยข้างบนนี่ไงนิ่มๆสุกๆเนี่ยค่ะ นี่ทุกคนนี่ สุก อุ้ยพลัมม่วงก็เป็นอะไรที่อร่อยของเขามากเลย ทุกคนค่ะถ้าจะดกขนาดนี้โอ้โหดูค่ะ อุ้ยน่าทานมากเลยเป็นปีแรกนะคะที่ปลูกมะเขือตอแหลเนาะ อุ้ยดูข้างใน แล้วหนิงคิดว่าหนิง ก็คืออยากจะปลูกนานแล้วนะคะแต่ว่าหนิงเพิ่งได้ซื้อพันธุ์มาจากเมืองไทยเนาะก็เลยได้ลองปลูกปีนี้นะคะแล้วก็ชื่นใจแต่ว่านี่กำลังลูกโตเลยค่ะ งดงามอะไรอย่างนี้จ้าเนาะ น่าอร่อยจังเลย ส่อง ส่องเข้าไป <laughs> ส่องเข้าไป นู่นอีก คนนกเฮียชนโกรชน สุกแล้วโตแล้วค่ะเนี่ยมะเขือตอแหลโอ้ย <laughs> so groß ลูกโตๆอวบๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ Hat gesehen นี่ นี่ Danke schön โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะทุกคน น้ำพริกอะไรดีคะ น้ำพริกอะไรดี โอ้ โอ้ยสดชื่นจะไปทำกับข้าวแล้วค่ะทุกคน นี่มีผักแบบว่าทานกับน้ำพริกเยอะเลยทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ ทุกๆวันก็จะได้ทานเมนูเพราะว่า หลากหลายพืชผักเนาะแต่ว่าหนิงก็ไม่ได้ทำทุกคลิปที่ทำกับข้าว แล้วก็ทานอาหารให้ชมนะคะทุกคน นี่หนิงมีใบแมงลักมีโหระพากระเพราหนิงก็กำลังจะโตนะคะ ซึ่งเป็นปีแรกที่ปลูกกระเพราได้เป็นผลสำเร็จเนาะ ดู อุ้ยพริก พริกก็ทยอยแดงแล้วค่ะ ปีนี้แดงช้ามากเลย แต่ว่าก็ ขอให้มีแดดไปนานๆนะช่วงเวลาแบบเนี้ยต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้นะคะ ดูแสงแดดยามเย็น ต้องเก็บเกี่ยวเอาไว้แบบนานๆ ดูพริกหวาน ไอโฟน แปด พริกหวานยักษ์ของทีหนิง ดกมากเลยดูค่ะ อืม ดกย้อย ดกย้อยนี่ มีลูกที่เน่าด้วยนะ เห็นไหม อากาศเปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้แหละ เขาเริ่มแดงแล้วนะคะ เนี่ย ตูด ตูดแบบดำๆ สัญญาณบอกว่าเขาจะเริ่มแดงแล้ว ดูลูกนี้ยักษ์มาก อืม นี่ค่ะนี่ พริกอะไรเนาะชื่อน่ะ ชื่ออะไรเนาะพริกอันเนี้ย อยากไปเปิดเน็ตดูจัง เนี่ย คือหนิงซื้อพริกแห้งมาจากไทยไงคะ ก็เลยเอาเมล็ดลงปลูก หลากหลายชนิดเลยในสวนเนี่ย พริกขี้หนูไอฮอตพันธุ์ผสมต้นนี้นี่ นี่ อร่อยเหมือนกัน ต้นนู้นก็ใช่ อืม เต็มเลยทางนู้นอะ โอ้โห อือหือ อือหือ เก็บมันเลยค่ะ มือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง <laughs> มาค่ะ เก็บถั่วแล้วก็เก็บพริก โอ้โห เพลินเลย ใคร <coughs> ไม่มีพริกมาแบ่งเอาไปคะเนี่ย อืม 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 เรามาเก็บฝั่งนี้มั่ง นี่ต้นเนี้ย แดงมหึมาเลยค่ะทุกคน เต็มแล้วค่ะทุกคนดู ราดิชสดๆจากสวนค่ะทุกคนดู อุ้ยสีสวยมากเลย นี่มา มาลูกมาคนสวยมากทั้งนั้นเลย พริกไอโฟน พริกหวานยักษ์ทีหนึ่ง โอ้โหแดงแล้วค่ะทุกคน นี่ไล่กันแดงเลยตรงนู้นก็แดงนู่นนะคะ เย้ มันต้องใช้เวลาเนาะมันผลใหญ่นะคะ ดู เดี๋ยวชมแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย